สวัสดีครับ ผมแมงจิโน่จาก Play4plus.com นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง PlayStation 4 นะครับ เครื่อง US ใหม่ซิงๆนะครับ เพิ่งมาถึงวันนี้ครับ วิดีโอนี้ก็จะมีความยาวมากกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยากจะจำลองประสบการณ์ของคนที่กำลังจะซื้อ PlayStation 4 แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อตอนนี้เนี่ยว่าถ้าเกิดเราซื้อมาเองแล้วเนี่ยจะค่อยๆแกะเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็อย่างที่เห็นว่าอันนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นโมเดล 500 กิก ก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีตอนนี้นะครับ โดยอุปกรณ์ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว PlayStation 4 นะครับ มีตัว controller มี HDMI มีสายไฟนะครับ มีหูฟัง มีตัว USB นะครับสำหรับชาร์จ controller แล้วก็มีคู่มือ อันนี้เป็นรอบๆกล่องนะครับ ก็จะเห็นว่าต่างจาก PlayStation 3 นะครับ ก็คือว่าถ้าเราจะเล่นออนไลน์เนี่ย เราจะต้องใช้ PlayStation Plus เล่น คือต้องเป็นสมาชิกนะครับ ราคาก็ประมาณเกม 1 แผ่นนะครับ ก็ประมาณ 1,800 บาท 1,500 ถึง 1,800 บาทนะครับ แล้วก็ด้านขวามือก็จะเห็นว่าอันนี้เป็น Ecology นะครับ เป็นระบบนิเวศนะครับของ PlayStation ก็มีทั้ง Play 3 Play 4 แล้วก็ Vita ในที่สุดก็ได้เวลาที่จะแกะกันสักทีครับเรามาดูกันทีละอย่างนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็นเหมือนกับข้อเสนอพิเศษนะครับ ฟรีต่างๆที่มากับเครื่องนะครับ ก็คือถ้าใครยังไม่เคยมีสมาชิกนะครับ เป็นสมาชิก PlayStation Plus ก็เป็นได้ 1 เดือนฟรีนะครับ ซึ่งเราต้องเป็นอยู่แล้วอย่างที่ว่าก็คือว่าเราต้องใช้ในการเล่นเกมออนไลน์ก็ 1 เดือนแรกก็เล่นฟรี ต่อมาก็ Music Unlimited นะครับ ก็จะเป็น service ของทางเมืองนอกนะครับ ที่ฟังเพลงได้ไม่จำกัดนะครับ ถ้าเหมือนซื้อเป็นสมาชิกรายเดือน อันนี้ก็ฟรี 1 เดือนเหมือนกัน แล้วก็ได้ 10 เหรียญฟรีนะครับ สำหรับ ซื้อของใน PSN นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ อย่าง รวดเร็วนะครับ ถ้าอยากจะเล่นเลยแกะปุ๊บก็อ่านคู่มือตัวนี้ก็ อันนี้ก็เป็นวิธีต่อนะครับ ก็ จะต่อกับทีวียังไง เปิดเครื่องตรงไหนนะครับ อันนี้น่าสนใจเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย หาปุ่มเปิดไม่เจอ ก็เปิดดูคู่มือนิดนึงก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน ทำยังไงบ้าง ต้องชาร์จตัว controller หรือเปล่า แล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ย มันหน้าตาของ หน้าจอมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ จะใครยังไม่เคยมี PSN Account นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันใหม่ว่า SEN Account Sony Entertainment Network Account เนี่ยนะครับ มันจะทำยังไง ก็ คู่มือถือว่าอ่านแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็เล่นได้เลยทันที ต้อนรับเข้าสู่โลกของ PlayStation แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบละเอียด ขึ้น ซึ่งก็จะไม่มีใครอ่านเท่าไหร่นะครับ คู่มือละเอียดขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นของภาษาอื่นนะครับ ถ้าซื้อของเอเชียก็คาดว่าน่าจะเป็นภาษาจีนกับ ภาษาอื่นๆที่ขายใน Southeast Asia ถึงเวลานะครับ ก็นี่แหละที่ทุกคนรอคอยว่ามันจะดีกว่าของเดิมหรือเปล่า PlayStation 4 Controller ก็ก้านที่ขามันยาวขึ้นนะครับ ยกเลิกตัว Analog ที่รองรับการกดแรงกดค่อย อันนี้น่าเสียดาย เปลี่ยนเป็นดิจิตอล แต่ก็โอเค ข้างล่างก็จะมีเสียงด้วยนะครับ ไม่เคยมีตัว controller ที่มีเสียงมาก่อนก็จะมีลำโพงเล็กๆข้างใน แล้วก็มีที่เสียบหูฟังด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่แคร์มากก็ไม่ต้องซื้อหูฟังไร้สายแล้วก็ได้ก็เสียบได้เลย กับ controller นะครับ แต่ส่วนตัวผมยัง รักในการใช้หูฟังแยกออกไปต่างหาก แล้วก็ไอตัว L2 กับ R2 นะครับ มันจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับ ตัว Play 3 เลยนะครับ ต้องลองจับดูมันจะ ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง เหมือนมันจะลึกกว่านะครับ เหมือนอ้อมไปข้างหลัง มันต้องเอามือโอบเข้าไปมากกว่า แต่เดี๋ยว controller เดี๋ยวเรามาคุยกันละเอียดในวิดีโออื่นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ ก็เสียบกับ PlayStation ข้อดีนะครับ ถ้าใครซื้อเครื่อง US ตอนนี้ก็คือว่ามันไม่ต้องใช้หม้อแปลงไฟพิเศษนะครับ ก็ใช้เสียบปลั๊กบ้านเราเล่นได้เลย อันนี้เป็น USB จะเห็นว่า ตัว USB ก็คือเอาไว้เสียบกับตัว PlayStation 4 นะครับ แล้วก็ ตัวที่มันเป็นมินิเนี่ยก็เสียบกับตัว controller นะครับ แกะดูกันสักนิด มี headset นะครับ โมโนแถมมาให้ด้วย ซึ่งสำหรับผม ผมว่ามัน ไร้สาระนะครับ ไม่รู้แถมมาให้ทำไม แต่ว่า เพราะดูมันใช้ไม่ได้จริงนะครับ คุณภาพมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใคร ยังไม่มีตัว headset นะครับ ก็ใช้อันนี้ไปพลางๆก่อนก็ได้ แต่ก็ข้อดีอีกอันนึงที่ทุกคน ชมเชยก็คือว่ามี HDMI มาให้ในเครื่องด้วยนะครับ เราไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่ม ในที่สุดก็มาถึง สิ่งที่เรารอคอยกันนะครับ ก็คือ เครื่อง PlayStation 4 ในกล่องไม่มีตัวฐานสำหรับวางตั้งให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาเครื่องรุ่นนี้ไปวางตั้งก็ผมว่าค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะครับ ก็น่าจะวางนอนปกติดีกว่าจนกว่าจะหา ซื้อตัวฐานวางตั้งได้ ซึ่งตอนนี้ก็คงจะหายากอยู่ นี่นะครับ เราแกะออกมาแล้ว ได้ครึ่งหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นข้างหลังของเครื่อง อย่างที่เห็นนะครับ ก็ตรงนี้เป็น ข้างหลังของเครื่องนะครับ ก็จะเห็นมีพอร์ต เยอะแยะมากมาย ก็ มันมีพอร์ตด้านซ้ายสุดนะครับ คือ Optical เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครใช้หูฟังไร้สายเนี่ย ก็ยังสามารถเสียบกับ Optical แล้วก็ฟังได้นะครับ หูฟัง Surround ไร้สาย มี HDMI นะครับ ต่อกับทีวีนะครับ หรือว่าแอมป์นะครับ แล้วก็มีสายแลนนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเราไม่แรงพอ แล้วก็ตัวสุดท้ายนั้นเป็น AUX ผมไม่รู้เอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน อันนี้ด้านหน้านะฮะ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นที่เสียบรู ใส่แผ่น Blu-ray นะครับ เครื่อง PlayStation 4 ไม่รองรับ 3D Blu-ray เหมือน PlayStation 3 นะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นว่ามีมากมายนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับ PlayStation 4 เครื่อง US นะครับ ก็เป็นวิดีโอที่ยาวมาก ขอขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ ชมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็สำหรับรีวิวและรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็รอดูได้นะครับที่ play4plus.com ครับ ขอบคุณครับ